สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขชุดสองตัวบน อ่าสามตัวบนแล้วก็ชุดสองตัวล่างของพี่ประกายเด้อครับพี่น้องครับอาจจะมาซาจักหน้อยครับพี่น้องเนาะพี่ประกายเพิ่นกะคัดกรองให้ดีที่สุดครับพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพี่ประกายครับผมชุดสรุปก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพี่ประกายกันเลยครับ
ฮัลโหล
พี่ประกายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเก้ามาเชีย
ครับ เอากับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
ครับผมฮะมา
มา
คัดได้ครับผมบาทนี้คัดเน้นๆเลยครับผมบาทนี้ครับ สองตัวสามตัว
ตัดไว้หลายมื้อแล้ว <laughs> บ่ว่างแค่เดียว
ครับ ครับผม
อืมเอาเลขก็จักสิซื้อได้บ่แต่ว่าเลขมันเด่นจังซี่เฮาก็ต้องจับนะ
ครับผม
เอฟ ซี ก็ พิจารณาเอาเนาะ
ครับผม
อืม ซื้อบ่ได้มันก็สิออกตัวที่เขาอ่านเนี่ยนะคิดว่าเลขก็ได้
ดังคือเก่านะพี่ประกาย
แม่เริ่มมันก็ดังเบิดทุกตัวแต่ว่าเฮาก็ไอ้ อันซื้อได้ก็ซื้อก็ซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อแล้ว
ครับ
อืม เออเอามาเก่าอันวิ่งเฮ็ดไปตามสูตรเนาะ
ครับผม
อันมักก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี ก็บ่มักก็ผ่าน เออ
ครับผม
ให้ไอ้โค้งสุดท้ายจับปูบ่ลงแต่เลขวิ่งไอ้ กับไอ้เลข
กำลังวันครับผม
ไอ้คนขายเพิ่นบอกเออกำลังวันก็ลงไปแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็คือจับปูให้นะ
ครับ
อืมวิ่งบนเจ็ดกับแปด
ครับผม
สี่เน้นแปดเพราะว่ามันไปชนกำลังวัน เออเฮาเฮายืดเฮาบ่ได้ไปว่าไปตามกระแสเลขดังนะที่ยึดกำลังวันพอเป็นหลักก็ซึ่งคือทุกงวดเนาะเออ
ครับ ครับผม
เออบานนี้หลักร้อยห้ากับหกเน้นห้า
หลักร้อยห้ากับหกเน้นห้า
เออหลักสิบนี่ลงไปหาตัวแล้วแต่ว่าไอ้สิบ่จับให้เบิดลงไว้ให้เพิ่นเลือกเอา
ครับผม
สิบบนเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เออเน้นสองกับสาม
ครับผม
เออบานนี้จับคู่เด่นสองแปด
สองแปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เออบานนี้กันเบิ้ลแปดแปดกับเจ็ดเจ็ด
กันเบิ้ลแปดแปดและเจ็ดเจ็ด
เออถ้าราคาเลขมาเบิ้ลปุ๊บเลขหลักสิบเขาอาจหลุดได้ แต่ว่าถ้าถ้าบ่เบิ้ลก็จะออก บ่สองแปดกับสามเจ็ดจับชนแต้มนะแต้มเด่นสิบหน่วยบนจะเด่นที่แต้มศูนย์พี่ก็เลยมักแต้มศูนย์เออที่จริงมันจะมีอยู่สี่แต้มนะ
อ๋อครับผม แต้มศูนย์
แม่มันจะมีอยู่ศูนย์แต้มสิบหน่วยบนมันจะมีศูนย์หนึ่งสองห้า งวดที่แล้วมันจะเข้าไอ้หนึ่งสองสามหกเข้าแต้มหก
แต้มบน
เออมีสี่โต
ศูนย์หนึ่งสองห้า
แต้มสิบหน่วยบน
ครับผม
เดินดีอยู่เออเอามาจับต้นเลขเด่น ที่มากแต้มศูนย์นะแต้มศูนย์แต่ถ้าแปดมากก็จะออกสองแปด
ครับ
แต่ถ้าถ้าเจ็ดมากจะออกสามเจ็ดจังสี่นะเฮาคิดไว้เออแต่ว่าม้วนเลขเบิ้ลมันจะบ่เข้าแต้มมาค่าไอ้เลขออกเบิ้ลแต้มอาจหลุดได้
ร่วมได้สิบแต้ม ครับผม
ทุกสูตรมันจะย่อเป็นจังสั้นนะเออนั่นละบอกไว้เนาะอืม
ครับ อัน
บัดนี้
กำลังวันทวนอีกทีหนึ่งนะพี่ประกาย
กำลังวันบอกแปดสามสอง
แปดสามสอง
เออบ้านนี้เลขสามสองจะบ่ออกน้ำกัน มันจะเป็นคู่ท่าคู่ทางแหมคู่ทาง
ครับผม ครับ
เออแต่ว่าไอ้แปดสองแปดสามนี่ออกน้ำกันได้เด้เลขพี่ถึงเลือกเอามาใส่ไง
ครับ
เออแค่นี้นี่เพราะว่าเลขพอมันจะ มักล็อกอยู่บนสิบหน่วยเท่านั้นนะนั่นโดยมันจะไปหลักร้อยแล้วก็ลงล่าง
ครับผม
แต่ว่ากำลังวันคนอื่นก็ถามว่ามีบ่มีคือกัน แต่ว่าเพิ่นจะบ่ใครล็อกใส่บนได้คือจังของพอนะ
ครับ
เลขกำลังวันนี่ทุกคนมีทุกคนล่ะแต่ว่าของพอมันจะมาเข้าบนเห็นบ่เข้าสิบหน่วยงวดว่าหันก็เจ็ดหนึ่งสองก็เจ็ดเข้าใส่เลขเด่นเอาเลยงวดว่าหัน
แม่นครับ ครับ
เออวันนี้ถ้าสมมติว่าแปดมามันก็ถือว่าเด่นต้นเลขวิ่ง แต่ว่าถ้าสองกับสามมาล่ะ มันก็ต้องมาออกใส่เจ็ดกับแปดเอาไงเออนั่นล่ะ
ครับผม
พี่ถึงบ่ว่างตำแหน่งหลักร้อยเพราะวันมาอยู่ตำแหน่งสิบหน่วยเด้
ครับ
เลขกำลังวันพอน่ะ เออ โอกาสมากก็สูงเนาะเว้าถึงเฮาเฮาเฮ็ดไปตามข้องสูตรมันเดินเนาะ
แม่นครับผม
อืม เออ เอาจับสามตัวให้ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
ห้าสามเจ็ด ให้สองเม็ด
ห้า สามเจ็ดครับผม
เออ แต่ว่าพี่ก็มาหาสองแปด
ครับ
ห้าสามเจ็ดก็ซื้อ เออซื้อคือกัน เออหลักร้อยเน้นเลขขี้มากเลขขี้นะงวดนี้ เออ
ครับผม หลักร้อยเน้นขี้ครับ
เออ เออ พี่มักหา นั่นล่ะ เอาไปเลขล่าง
เลขล่าง
กำลังวันพอกันลงไปแล้ว แต่ว่าเฮากับบ่ได้เขียนลงใส่ในใบนี้ก็บ่เป็นหยัง เอฟ ซี เพิ่นอาจจะจดไว้แล้ว เออ
กำลังว่านแปดสามสอง
แปดสามสองแปดสองแปดสามออกได้ออกน้ำกันได้นะ
ครับผม ครับ
เออ แต่ว่าสูตรคนอื่นเพิ่นว่าออกบ่ได้แต่ แล้วแต่แต่ว่าสูตรของพ่อมันออกน้ำกันได้นะสิบหน่วยบน อืม
จับคู่ครับ
ไปล่างบัดนี้
ล่าง
แล้วแล้วนะเนาะเลขบนเน่าเน้นแล้ว เออ
เน้นแล้วครับผม
ล่างวิ่งสี่กับห้าฟันที่ห้า
วิ่งสี่กับห้า
หลักหน่วยเหมือนเดิม
หลักหน่วยครับผม
เออ มานี่หลักหลักสิบยกมาสามตัวศูนย์หนึ่งสองหลักสิบ
ศูนย์หนึ่งสอง
เออ สูตรนี้คือสูตรเก้าศูนย์หนึ่งงวดว่าหัน เลขเดือนล่างประจำของพี่ งวดนี้จะได้ศูนย์หนึ่งสอง
ครับผม
บัดนี้พี่จับคู่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้าสองห้า
หนึ่งห้าสองห้า
อ่าเม็ดเดียวหนึ่งห้า
เม็ดเดียวหนึ่งห้า
เออถ้าผู้ใดไหวก็ซื้อสามคู่นี่ถ้าบ่ไหวก็ซื้อตัวเม็ดเดียวหนึ่งกับสองน่าจะมาตัวหนึ่งให้เห็น
ครับผม
ตามหลักนะมักเออมากัดไปมักศูนย์ก็ซื้อศูนย์ห้านี่บ่ต้องกลับ
ครับ
ห้าท้ายเออ
ห้าหลักหน่วย
ห้าหลักหน่วยแม่น
ครับ
แต่ตามหลักของพี่ว่าเอ้าเจ้าคือบ่ให้กลับ สูตรของพี่ก็ซึ่งบอกแล้วแต่ปีที่แล้วจนสุดปี มันดับแม่หลักสิบ อืม
ครับผม
ดับห้าแต่ว่าของตลาดมันบ่มีเลขดับ แต่ว่า เลขเลขที่เขาว่างไว้หนึ่งกับสองงวดที่แล้วมันมามาอยู่ได้สี่กับห้าต้นที่หลักหน่วย
ครับ
งวดว่างันแต่ว่าพี่ยังไปฟันสองซื้อๆมันฟันผิดตัวงวดที่แล้ว
นี่แหละครับผม
งวดนี้จะได้สี่กับห้าเออ
สี่กับห้า
เออซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่ก็ได้นี่ละซื้อ
หนึ่งหาง
ซื้อบ่กลับพร้อมนะพี่ซื้อแม่ที่บ่ได้ซื้อสี่แต่ว่า เอฟ ซี ก็ซื้อติดแต่ว่าถ้าเป็นเลขคู่คู่บ่ต้องซื้อตัดออก อย่างน้อยเลขคี่ต้องมาให้เห็นนะสูตรคู่คี่เฮาบ่ทันหลุดเด้
ครับ
อืม อย่างเช่นศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าซื้อได้อย่างเช่นสองสี่นี่ตัดทิมศูนย์สี่ก็ตัดทิมซื้อได้แต่หนึ่งสี่สมัครสี่
ครับ
อืม
คู่คู่วนามาเนาะพี่ประกาย
บ่น่ามาบ่อะไรสูตรคู่คี่พี่มันได้เลขคี่งวดนี้
ครับ
ต้องมาให้เห็นแต่ว่ามันสิเอาคู่หรือคี่มาใส่แค่นั้นล่ะมาใส่กันน่ะ
อ๋อ สูตรคู่ขี้
ขอให้เข้าตรงๆเลยเด้อเอ้ยเลขเด่นล่างกับเลขหลักหน่วยบ่ชนกันงวดนี้เออ
ครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องมาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับผม ครับ แล้วก็เลขพิเศษน้ำเชี่ยลงไปครับผม เลขพิเศษที่ว่า อ่า ผู้ที่ว่าพี่ประกายเพิ่นดูแลครับผม เพิ่นนั่น เพิ่นเบ้าเนาะพี่ประกายเนาะ เพิ่นเบ้าแบบ
แม่นตีหนึ่ง
<laughs> เก้าแปดที่แปดเก้านี่แหละครับ
ตีหนึ่งคนบอกแปดเก้าแปดเก้าตีนะซื้อเบิ้งหางเดียวหนึ่งนะ
ครับ
พี่ก็ซื้อตีมไว้อยู่บนบ่เคยบอกเทียเต้ามาประจำบ่ได้ล่ะเออ
สอบมาถามบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่อง
<laughs> อ๋อ
<laughs> อะไรวะจัน
ครับ
เออ
นี่แหละครับผมลองเบิ่ง
แต่ว่า เออลองเบิ่งเนาะ เอฟ ซีก็ได้ให้เฮงๆรวยๆเด้อไอ้งวดงวดที่สองของปีใหม่เนาะเอองวดที่สองของปีใหม่
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ให้เฮงๆรวยๆยกช่องแล้วก็ เอฟ ซี ซื้อตัวใดก็ให้ได้รางวัล
ครับ
ให้ถือ
นี่แหละครับผมมาแล้วครับพี่น้องเนาะชุดโค้งสุดท้ายพี่ประกาย เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี่เด้อพี่ประกายครับ ขอบพระคุณพี่ประกายครับผม
จ้าจ้าเฮงๆรวยๆจ้า
ครับ เช่นกันพี่ประกาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขพี่ประกายครับพี่น้องเนาะชุดสองตัวครับ วิ่งบนก็คือเจ็ดกับแปดครับผมเน้นที่แปดได้ครับพี่น้องครับไปทางหลักหน่วยครับผมครับหลักสิบเพิ่นก็จะมีเลขอยู่ห้าตัวแต่ว่าเพิ่นเน้นอยู่สองตัวครับพี่น้องครับหลักสิบบนมีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามครับ เน้นไปที่สองกับสามหลักร้อยห้ากับหกครับพี่น้องเนาะ ครับกำลังวันมีแปด สาม สองครับผมที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว ครับ หลักร้อยเน้นห้าเด้อครับพี่น้องครับจับคู่สองตัวสอง แปด สาม เจ็ดครับผมครับ กันแปด แปดและเจ็ด เจ็ดครับพี่น้อง สามตัวบนมีห้า สอง แปด ห้า สาม เจ็ด ครับแต้มสองตัวบนของเพิ่น มีศูนย์ หนึ่ง สองหาได้ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมักที่ศูนย์ครับผมคือแต้มร่วมครับ ครับเคียงสองแปดครับพี่น้องเนาะแปดบวกสองเป็นสิบ กับเป็นศูนย์ครับผมแต้มศูนย์ครับสามกับเจ็ดคือกันครับพี่น้อง ครับ เน้นเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้องห้าสองแปดครับ เลขล่างวิ่งล่างสี่กับห้าหลักหน่วยครับผมเน้นที่ห้า หลักสิบศูนย์หนึ่งสองจับคู่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเน้นหนึ่งห้าครับนี่คือเลขของพี่ประกายครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมเลขเพิ่นคัดเน้นๆบ่หลายหางเด้อครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ